ไหนแล้วขอแบบ ทดสอบก่อนแบบซ้อมๆอ่ะ
ทดสอบอะไร
ทดสอบจับอ่ะ
เอา
ระวังจับไม่โดนนะคะ
ให้นั่งไหมหรือว่าจับแบบนี้ก็ได้ ไหนไหนเนี่ยดูดิ
ดูดมันสิจ๊ะดูดมันเข้าไป
จิน่าจะไปเช็คไอ้นี่ปะ แล้วเขาเข้ามา
เหี้ยตกใจ สัตว์เอ้ย น้องกอฟหัวเราะใหญ่
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลได้ไหม
ได้ยินแล้วคุณอ่ะ
อะไรคะว่าไงนะคะ
ได้ยินไหม ได้ยินไหมคุณ
คุณทำไมเสียงคุณมันขาดขาดอ่ะ
เสียงผมขาดเหรอ
ครับได้ยินชัดแล้วค่ะ
แต่นั่งเหงาเลยนะ
เสียงขาดอันนี้เกี่ยวขาดคุณนะ เป็นไรอ่ะ
ว่าไงคะ
คุณเสียวเหรอ
ฮะ
คุณส่งเสียงเสียวๆอย่างนี้มาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่เสียง อื้อหือ
นี่คือแค่ผมโทรมานี่แฉะเลยไหม
บทสนทนาเขาแปลกๆเนาะ
เดี๋ยวตีเลย
เออ
อืม
ตีอะไรนี่คุณทำอะไรอยู่อ่ะ
แต่งรถอยู่ค่ะ
แต่งรถ
ใช่
แต่งรถเหรอ
ใช่ครับ
ผมว่าคุณแต่งตัวแล้วออกมาเลยดีกว่า หัวเราะอะไรอ่ะ
หืม
อะไร
เดี๋ยวเธอ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยชอบพูดอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
หนูไปติดต่อช่างก่อนนะ
เดี๋ยวจะโดน
โอเคค่ะ
โดนอะไรครับอยากโดนมากเลยครับเธอ
ไม่ต้องมาครับเธอเลยเดี๋ยว
ทำไมครับที่รัก
อะไรที่ลงที่ล้างอะไร
อ้าวอ้าวได้เล่นได้เล่น หัวเราะเฮียอะไรนั่นน่ะ
อะไรนะคะ
หัวเราะเฮียอะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่ผมถามคุณอ่ะหัวเราะเฮียอะไร
เอ้า
อ๋อโทษทีครับเป็นไบโพล่าโทษทีครับโทษทีครับเป็นไบโพล่า
หัวเราะไม่ได้เหรอ คุณนั่นแหละไบโพล่าเดี๋ยวเธอ
ใช่ไงก็ผมบอกว่าผมเป็นไบโคล่า
อะไรอะ
ไบโคล่า
อะไรโคล่า
เอสโคล่า นี่คุณติดตลกเหรอ ฮะ
คุณนั่นแหละติดตลกเหรอ
นางฝรั่ง
อืมคุณศิลา
ว่าไงคุณแมรี่เจน ยานทิพย์ คุณต้องการอะไร
เดี๋ยวจะโดนกัด
ฮะ อยากโดนกัดชิบหายเลยอะ ยังไม่เข้าเลยครับ
ก็สุดไป
ใครสุด
อืม
คุณเคยแล้วเหรอถึงบอกว่าสุดไปอ่ะ
พูดถึงอะไรเนี่ยพูดถึงอะไรสุด
อ้าวผมก็ไม่รู้คุณพูดถึงอะไรอ่ะ
อ่ะคุณพูดถึงอะไรอ่ะหมายถึงที่คุณเล่นอยู่เนี่ยก็สุดไป
หมายถึงหำผมอะครับ
หรอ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 มันสุดนี่มันต้องยังไงคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
มันคงเจ็บที่ม้ามซีกซ้ายนิดนึง
อ่า
เอาเป็นว่าของเนี้ย present ก็คงไม่ดีหรอก
หมาซีซ้าย
เดี๋ยวไว้ว่ากันแล้วกัน bye
อืม <laughs> โอเคค่ะ
ต้องเกาจาค้างแหละ
อยู่ไหนคุณ
อยู่แลม่วงค่ะ
เดี๋ยวไปหา
อะไรนะคะ
เดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวมาหาเหรอ
ได้ปะ
ทำอะไรอะทำอะไรอะ
อะไร ได้ครับ
อยู่กับผัวหรือเปล่า
เป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
อยู่กับผัวหรือเปล่า
ไหนทำอะไรดิ
ทำไม
ไม่มีผัวบ้าบออะไรมันอยู่กับพงกับผัว
โอเคเดี๋ยวไปหาโอเค
โอเคค่ะ
นี่จงเป็นไรไหมเนี่ย
มากระเป๋า ตามมา
โอ้โห
ตามมา มินรับทราบใช่ครับ
โอ้ยนะคะห้าวเสมือนเลยอะค่ะ
อันนี้ เฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งขึ้นปูไอ้นี่ก่อนปูหนังสือพิมพ์ก่อน ขึ้นมา
นะเกินไปเปล่า
เดี๋ยวดาว200ดวงไอ้โบ เย้ไอ้โบซับอ่ะขอบคุณ supporter จากเอวาดาราเอวีด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากมากจ้า เฮ้ยเพลงโปรดกูขึ้นว่ะที่ร้านฉันก็ไม่แลกก็ไม่แลก มึงคิดว่าไงเพลงนี้
เพลงอะไรนะหนูว่าหนูน่าจะ
เพลงที่มึงหัวเถิก อ้าวเงียบ
หนูไม่น่าคุยกับน้าเลยว่ะ
เอาทำไมอ่ะ มึงพูดอะไรนะ
หนูล้อเล่นครับ
มึงพูดเอามึงลงไปอ่ะ
น้าไม่เอา
ก็กูบอกให้มึงส่งรูปส่วนสูงมาไม่ได้ให้มึงส่งรูปตอนมึงแบบเปิดบังใครมากูจะไปรู้ไหมล่ะอีเวน
ไม่หนู
พาเลี้ยงหมู กูเจอแล้วกูเจอกบฏแบบกบฏที่รอแบบรอวันเซิร์ฟเปิดอยู่ รอวันอีกเซิร์ฟหนึ่งเปิดเพื่อจะเข้าไปเลี้ยงหมูมึงคิดว่าไงวะ
ชื่อขึ้นต้นด้วยโออ่างลงท้ายด้วยวอ
ใช่ใช่ใช่
พี่เอวาชัวร์100%
อยู่ไหนวะ
เขินเลยอ่ะ
โอ้โหคิดว่าจะแวะต้อ
นะนายไม่อยู่อ่ะ
อ้าวคุณอยู่กับผัวเหรอ
สาว ผัวป้าผัวบออะไรเนี่ยมีคนผัว
เออสวัสดีครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ใครเนี่ย
ซอนครับนะ
ซอน
ครับ
อ้าว นี่ใครเนี่ยสัตว์เหรอ
ของจองซะเชียวนะ
เอ้ยนี่คุณมีอะไรจะเอามาฝากด้วย
อะไรอ่ะ
มีคนฝากมาเยอะเลย คิดว่าเขาฝากอะไร
ไม่รู้
นี่เนี่ยเขาฝากที่อุ้ยจับนมหมอเฮ้ยจับนมหมอเมื่อกี้จับนมหมอ
มันไม่มีอะดิ
ได้นะอุ้ย
ก็มันไม่มีอะ ไอ้ห่านึกว่าผักหลัง
ปาก
เอ้า
ปากนี่ถีบไข่เลยนี่เป็นไง โอ๊ย ก็ใส่เกาะบ้านเนี่ยเกี่ยวกับเกาะปะเนี่ย ตายเดี๋ยวตาย เฮ้ย โอ๊ย หืม โอ๊ย
ตายไปซะ เฮ้ย อย่ามาห้าวเว้ยฝรั่งเข้าใจป่ะ
ฟันแล้วนะ
ประกอบกัน จำไว้ซะคุณ เป็นทาสผมตลอดไป
นี่
เข้าใจไหม
อะไรอะทำอะไรอะ
อะไรนะ
อันนี้ทำอะไรอะ
ไม่ได้ยินเลยแป๊บนึงนะปิดเพลงก่อน
โอ้ย
อะไรนะ
ทำอะไรอะเมื่อกี้ทำอะไรทำท่าอะไรอะ
ทำท่าอะไรนะ
เมื่อกี้ทำท่าอะไรอะ
โหกดตูดอะดิ
จริงเหรอ
จริง
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ผมไม่รู้ดิ
ฮะอะไรไม่รู้อะไร
ว่าผมกดตูดหรือว่ากดสะโพกคุณเพราะว่าไม่รู้ว่าหน้าหรือหลัง อย่า
ปาก เดี๋ยวเธอ
ทำไมอะ
ไม่มีแล้วทำไมไม่มีแล้วมันทำไม
ไม่มีแล้วทำไมไม่มีก็คือไม่มีก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่มีแล้วมันมีได้หรือไง
ไม่มีแล้วมันมีอะไรอะพูดอะไรอะ
ทำไมไม่มีแล้วมันทำไมมันไม่สนุกเหรอหรืออะไร
มันก็ความจริงมันก็ควรจะต้องมีขึ้นมาสักนิดนิดหน่อยหน่อยบ้างเข้าใจไหมอ้าวเพิ่งใส่หน้ากากอะไรวะน่ะ
ฮะ
คือมันก็ควรจะต้องมีแบบให้มันนูนๆขึ้นมาหน่อยอะเข้าใจป่ะ
มันก็มีอยู่นะ
ฮะ
มันก็มีอยู่นะ
โหไอสัตว์ดันทรงดูก็รู้
โอ๊ย ไม่ต้องมาใส่กะ ไหนขอจับหน่อยดิ
จับหำเหรอ
เออขอจับหน่อย
อ่ะ เอาดิ
ไหนอะ
ฮะ
ไหนอะ
ไม่ผมไอ้นี่หนีบไปอยู่ตรงขา
อ๋อ
ลองล้วนพังตูดไปดูสิอ่ะ
โอเคโอเค โอ้โห ยิ่งไม่เจอใหญ่เลยอะคุณไปเก็บไว้ตรงไหนอะ
ผมเก็บไว้คือบางทีอ่ะมันจะโผล่ขึ้นมาเฉพาะตอนที่แบบเจอคนที่ใช่แล้วก็มีอารมณ์อ่ะ
อ๋อ นี่คือยังไม่ใช่ถูกไหมไม่มีอารมณ์เนาะ
อะไรนะ
โหจะมีโอกาสได้จับไหมน่ะ
ไม่รู้อ่ะ แต่มีโอกาสไหมล่ะ
ไม่เล่นดีกว่า ไหนแล้วขอแบบ ทดสอบก่อนแบบซ้อมๆอ่ะ
ทดสอบอะไร
ทดสอบจับอ่ะ
เอาฮะ
ระวังจับไม่โดนนะคะ
ให้นั่งไหมหรือว่าจับแบบนี้ก็ได้
จับแบบนี้แหละ
ไม่เจออ่ะ
ไม่เจอก็มึงจับเข็มขัดกูอะ มึงจะไปเจอได้ไง
ไหนไหนเนี่ยดูดิ
ดูดมันสิจ๊ะดูดมันเข้าไป
วิ
ดูดมันสิจ๊ะแม่ฝรั่ง ผมว่าเอาจริงๆคุณสวยกว่าคนที่แม่งแบบปากไม่ดีอีกนะ
แรงไปก็โดเนทแรงเขาไป
ไม่ผมว่าคุณอะ
เนี่ยโดเนทแหละ
ผมว่าคุณมีแบบครบทุกอย่างมากกว่าคนที่ว่าคุณอีก หุ่นก็ดี หน้าตาก็ดี เสียงเดียว
หยุด รู้คิดอะไรอยู่ รู้นะ ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวแบ็คเพมครับ แพรรี่ครับ
มันเขี้ยวอ่ะ
มันเคี้ยวทำไม
มันไส้ด้วย
ฮะ คุณบังคับให้ผมต้องใส่หน้ากากเองนะ
ใส่หน้ากากแล้วมันเป็นตัวร้ายเหรอคะ
ผมไม่ได้ใส่แล้วเป็นตัวร้ายแต่ผมเป็นตัวร้ายเสมอ เข้าใจปะ
คุณแปรงฟันบ้างนั้นฟันเหลืองมากเลยนี่
หน้ากาก
เอาโอเค
และที่คุณเห็นน่ะนั่นมันทอง
โอ้โห ผักท้องซะด้วย
คุณหัดนวดบ้างนะ
นวดอะไร
คุณหัดนวดมันบ้างนะ
นวดอะไร
ไม่ใช่ปล่อยให้มันนูนตามธรรมชาติเพราะมันไม่มี
โทษทีมันไม่มีคนให้นวดน่ะมันนวดเองมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
แล้วก็ไม่บอก give me give me location location
ไม่โอเคไม่ต่อยแล้วไม่ต่อยแล้วพักแล้วกัน
location
location ไหนเล่า
give me give me
ไม่ต้องมากินมี
แล้วคุณทำอะไรต่อ
ค่ะ เออน่าจะตกปลาช่วงนี้ต้องหาเงินเลย
หาเงินเหรอ
ขอเงินหน่อยสิ
อะไรนะ
เมื่อเช้าโดนปล้นโอ้โหเจ็บใจมากเลย
คือคุณจะเอาตังค์
ใช่ขอตังค์หน่อย
โห
1,000
เลขอะไรเลขอะไร
โอ้โหขอ1,000ได้เลยเหรอ 60
เลขอะไร
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
คุณ
พี่ดิกกี้อยู่ไหมครับ
ขอพันเดียว
ก็ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยครับ
เพลงผมวิบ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  เพลงผมฮิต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 
เกลียดมากอ่ะ
พวกผมแม่ง กิงลีด
เดี๋ยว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 
You want my dick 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 dick
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรอ่ะ
ฮะ
ช่วงนี้ชอบฟังเพลงอะไรคะ
ไอเพลงที่มันร้องว่า กินแล้วจะก็ไม่แลกก็ไม่แลกแลกกับเธอได้ที่ไหนเคยฟังปะ
อะไรวะนะ
เคยฟังปะ
มันร้องแบบนี้เหรอ
ใช่ สกุลเงินรูปีดอลลาร์ยูโร
ได้ครับได้
มีเธอร่วมนามสกุลเมติกบูโร เคยฟังปะ
แหมที่ตอนแรกละเครียดนะทำไมตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
เอาก็คุณโอเคแล้วผมก็เต็มตัวไปโอต่อไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวคุณ
ว้าว
ไม่ต้องมาหัวเราะ อย่าคิดมากนะรู้ไหม
ไม่ผมกลัวคุณคิดมากผมกลัวคุณมาเดือดร้อนด้วยไงเพราะว่าควายมันก็คือควายอ่ะ
แม่ไม่คิดมากแม่ไม่เดือดร้อนอะไรเลย
เออ มันค่อนข้างกระทบจิตใจนะ
อย่าคิดมากค่ะอย่าคิดมาก
นั่นแหละ
อย่าโทษตัวเองหยุดโทษตัวเองได้แล้ว
แต่ไม่คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกผมยืนยันผม confirm เลยว่าคุณดีกว่าทุกอย่าง
<laughs>
100% ฟันธง จริง
อะไรครับเนี่ย รู้ได้ไงว่าดีดูดิพูดไปเราอะ
อ๋อผมก็ไม่รู้ ทำหาหน่อยเดี๋ยวหาหน่อย บีบสิครับบีบสิครับ
เกิน ก็บอกว่ามันจับไม่เจอมันไม่เจอเนี่ย
โอ้โหปากดีเดี๋ยวก็คางแตกหรอกเดี๋ยวให้มันงัดขึ้นมาแล้วฟาดน้ำแตกนะเว้ยเฮ้ย
<laughs> โอ้งัดคางด้วย
ฮะ
งัดคางด้วยเหรอ
ผมถามก่อนเลย ว่าคุณสามารถทนได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าสมมุติมันลึกลงไปถึงจุดที่คุณใส่สร้อยอะ
เกินเกิน
คุณไปแล้วนะ
ครับ
ให้แล้วล่ะก็คือ
ย้ำคำเดิมว่าอย่าคิดมากนะคะ
เออนั่นแหละแล้วคุณก็ไม่ต้องสนใจปากหมารู้ไหม
โอ้ยแม่ไม่ได้สนใจเลยคุณนั่นแหละคิดแทนแม่
มันชอบ เอานี่เว้ย ชอบแบบ อะไรก็ไม่รู้อะคือเรื่องไม่จริงก็พูดเล่าไปเรื่อยทื่อ มันทำไปได้ไงวะ
เออ
นั่นน่ะสิเนาะ
คนเรามันมีความ แค้นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้อะก็เฮียเองอะช่วยไม่ได้
หมายถึงว่าคนจะทำอะไรแบบนี้ก็น่าจะเอ้า
ก็มันเฮียเองช่วยไม่ได้
ไปแล้วครับ เจอกันครับ
ไปแล้วครับ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ขับ รถดีๆครับ
อุ้ย
หมาเป๋าขึ้นมา
ครับ
โอ้โห
โอเค